ครับสวัสดีครับ นี่คือจะวันนี้จะพาดูบอนนะครับ ไม่มีความรู้หรอกนะครับ จะถ่ายให้ดูครับว่ามันมีกี่สายพันธุ์นะครับ ผมก็ไม่รู้พูดไม่ถูกหรอก อันนี้มันเป็นบอนด่างนะครับ สวยมากต้นนี้ ซึ่ง อยู่บ้านทีมงานนะครับเขามาเพาะนี่ๆครับ ดูสวยมากเลย ถามซื้อก็ไม่ขาย อันนี้เป็น ดูครับนี่ครับ เป็นบอนที่สวยมากครับ ให้ดู ผมไม่ผมไม่มีความรู้นะครับ แต่ว่า คืออยากให้ดูครับว่ามันมันสวย นะครับ นี่เป็นบอน นั่นคือนั่นนั่นคือบอนนั่นคือดำสตูลครับ มันมีหลายสายพันธุ์นะครับบอนดำสตูลไม่ใช่ว่ามีสายพันธุ์เดียว อันนี้สับสับปะรดอะไรนะอันนี้ชื่อสับปะรดอะไร
สับปะรดสี
สับปะรดสีอันนี้ อันนี้ครับดูครับสวยครับเออพอใส่กล้องสวยมากเลย ของบ้านทีมงานนะครับ แฟนแฟนเพื่อนปลูก เราก็เห็นของเขาสวยก็เลยแอบอยากมาถ่ายครับถ่าย นี่ครับ อันนี้อะไรนะ
Black Magic
ฮะ
Black Magic
แบ็กเมจิก อ๋ออันนี้ลักไปแล้วลักไปปลูกที่บ้านแล้ว ออกตัดให้แล้วเรียบร้อยแล้ว มีหลายสายพันธุ์ครับนะเขาอนุรักษ์ครับ อันนี้จงอางเพลิงจงอางสีขาวหรือจงอางอะไรวะ
จงอางเพลิง
อันนี้จงอางครับ จงอางที่บ้านมีแล้วแต่ว่ามันผม ถามเขาแล้วเขาบอกว่าหลายสายพันธุ์ครับ อันนี้เป็นนางกวักไหม นี่
ไม่ใช่เป็นอะไรไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ก็ตอบ
คือเอามาปลูกครับเห็นแล้วชอบมาปลูกครับ แต่ว่าไม่ไม่บาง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 ตัวก็ไม่รู้ชื่อครับ อันนี้ก็จงอางครับนี่จงอางสายพันธุ์เดียวกับที่บ้าน อันนี้นางกวัก นางกวักก็สวยมากเลยใบ อันอันนี้อันนี้ดำเนาะ
ฮะ
นี่ดำสตูลเนาะ
ไอ้นั่นสบู่เลือด
สบู่เลือดเหรอ
เออมันเป็นว่านเหมือนกัน
นะครับนี่แหละครับผมบอกผมไม่รู้ครับไม่มีไม่มี
เป็นมันเป็นว่านมันเป็นว่าน
ไม่มีความรู้นะครับ แต่ว่าคืออยากให้ดูครับ อยากให้เห็นครับ นี่อันนี้แบบนี้เคยเห็นที่บ้านแต่เป็นสมัยเด็กๆครับเขาเรียกอะไรไม่รู้
ไอ้นั่นไก่เซอร์
ไกเซอร์ สวยครับนะครับ ใครอยากได้ซื้อได้นะครับเขาจะเขาขายหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ไอ้นั่นปากไม้ป่าก้านดำ
ฮะ
ไม้ป่าก้านดำ
ไม้ป่าก้านดำ
เออ
อ๋อแต่ว่าสวยจริงครับนะครับดูนะครับดูหน้าหน้าสี สุดยอดเลยครับ มันหลายสายพันธุ์เขาเอาเอาใส่ไว้ครับ อันอันนี้อะไรตัวเอง
ไอ้นั่นไม่รู้เหมือนกันปาเตะหรือเปล่าไม่รู้
มันเตะหรือเปล่าไม่รู้เออ เดี๋ยวดูมันสวย เออมันสวยจริงอ่ะอ๋อมันเป็นจุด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 เหมือนไก่อะไรที่ตัวว่าเออ นะครับ
อันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไร
ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าไม่ได้มีความรู้ครับคือเขาก็คือเขา แฟนเพื่อนนะเขาก็ชอบปลูกครับแต่เขาหาสายพันธุ์มา มาปลูก
บางมีนไอ้นี่นั่นมันเขาว่าปลูกแบบมีน้ำขังก็ได้มีน้ำขังสมบูรณ์เออเออ
อันนี้นะใช่ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่ามันมันออกอันนี้ไง
เออเขาว่าปลูกแบบน้ำแบบแบบบัวนั้น
มันจะเหมือนบอลเหมือนบอลแกงเราอ่ะ
ปลูกแบบบัวก็ได้แบบแบบไม่มีน้ำขังก็ได้เขาบอกปลูกได้สองแบบ
มันจะเออ มันจะออกเออน่าจะเป็นไปได้ อันอันนี้เมจิกอะไรนะ
Black Magic
แบ็กเมจิก
เพราะว่าถ้ามันไม่โดนแดดมันจะเป็นสีเขียวถ้าว่าอยู่กลางแดดมันจะกลายเป็นดำ
อ๋อ นี่นี่นี่อันนี้อันนี้โดนแดดนะครับนี่โดนแดดหน่อยๆครับแล้วก็อาจจะแก่ก็ว่า
นั่นนั่นมันมันเริ่มมันเริ่มจะร่วงแล้วทางมันเริ่มแก่แล้ว
มันแก่ มันเริ่มแก่ ครับหลายอย่างครับไม้ด่างบ้านนี้เยอะแต่ว่าก็ไม่ถึงว่าเยอะแต่ว่าคือคนชอบอะครับถ่ายให้ดูครับ นี่อันนี้ตัวรองปลูกใส่น้ำใส่ดินดูใช่ไหม
ไม่ไม่ไอ้นั่นนั่นอีกตัวหนึ่งไอ้ตัวนั้นไม่รู้บอลเลยเหมือนกันแต่เป็นบอลดำเหมือนกันบอลดำอะไรไม่รู้เราลงดินไอ้ตัวนั้น
เออ เออมันดำดำแต่ก้านนะ
แล้วเขาว่ากิน แล้วเขาว่ากินหัวได้
อ๋อ
กินได้ตัวนั้น
ดำแต่ก้าน นี่นี่ครับนี่จะให้ดูนี่ครับ นี่ครับนี่ สวยมากเลยต้นนี้
เสนอราคาไปเลยถ้าเป็นตัวนั้น
ต้นนี้แพงครับต้นนี้เขาว่าน่าจะแพงอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ไม่รู้เป็นไม้ด่างอะไรไม่รู้เหมือนกันหายากเหมือนกันบางมีไอ้ตัวนั้น
เป็นเป็นเป็นไม้ด่างที่หายากครับ
ก็ให้มาจากข้างล่าง
นี่ครับสวยสวยจริงครับตัวนี้
มามาต้นเล็กนิดเดียวบางมีน
นั่น เออแล้ว
มาต้นแค่นิ้วก้อยนี่ก็ให้มานั่นแหละเรา
ดูแล้วขยายยากด้วย
เออ
ขยายพันธุ์ยาก นะครับพอดู
เลี้ยงมันนานเลยตัวนั้นนะกว่าจะกว่าจะใหญ่แบบนั้น
มันจะสวยครับ เออกว่าจะโตเอามาเลี้ยงยากอันนี้อันนี้เหมือนอะไรนะ ที่ว่าเมื่อกี้นะที่เราว่าเหมือนสาคู เหมือนต้นสาคูแต่มันเป็นด่างพันธุ์อะไรไม่รู้ เมื่อกี้ว่าต้นอะไรเมื่อกี้บอกเราฮะ
มันก็พวกต้นขาพวกนั้นแหละมาอยู่ในตระกูลนั้นแหละ
เออในตระกูลข่าแต่ว่าไม่รู้ไม่รู้ชื่ออะไรแต่สวยครับดู
ตระกูลขาตระกูล ตระกูลคิงนั่นแหละ
ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับครับ
แต่ว่ามันมาด่าง
เดี๋ยวจะพามาดูอีกครับถ้าใครสนใจบอกเสนอราคามานะครับเจ้าของเขาขายหมดไม่ขายเดี๋ยวผมจะเอาขายให้ครับ สวยป่ะ ไอ้นั่นน่ะสวย เมื่อกี้เนี่ยอะไรที่เราไปถ่ายเมื่อกี้เนี่ย
อะไรอ่ะ
มันออกสวยถ่ายโอ้นู่นนู่นนู่นเดี๋ยวไปปิดคลิปก็ปิดคลิป ปิดคลิป บ้านทีมงานนะครับนนลูกชายมันนอนอยู่นะครับ นี่ อันนี้สวยนะครับนะครับนี่นี่เพิ่งนั่นนะครับดูต้นครับอ่า สวยอันนี้ก็สวยครับนี่ เอาหน้าเต็มๆกัน ครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับช่วยกันกดไลค์ subscribe ให้หน่อยเนาะ subscribe สับขาให้หน่อยนะครับครับสวัสดีครับ